เนี่ย มาดู
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลัง เรากำลังหาขาของทรานซิสเตอร์นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือ
ที่พิมพ์ขวา
มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะนะ เป็น
ไม่ขึ้น
เป็นอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น
ที่มันช็อตกันมั้งเนี่ยไม่
ในงานวายสายไฟ
อยากให้มันอยาก
นะอาจจะเป็นงานวายสายไฟก็ดี งานซ่อมกล่อง อี ซี ยู ก็ดี
ไม่ขึ้น
คุณจะต้องรู้ว่าทรานซิสเตอร์ดีเสียนี่ ดูยังไงนะ ถ้าเราดูทรานซิสเตอร์ดีเสียยังไม่เป็นนะ
อันนี้ดีสุดไหมเนี่ย
เราก็จะไม่รู้ว่าทำไมหัวฉีดไม่ฉีด ทำไมไฟไม่ออกนะ
ฮะ
ทำไมมอเตอร์ควบคุมรอบเดินเบาทำงานไม่ได้ มันไม่เร่งรอบอะไรพวกเนี้ย
จากการถ่ายวิดีโอ
เพราะอุปกรณ์พวกนี้ นะ หรือแม้กระทั่งระบบ
ผมว่าผมว่าสีน้ำเงิน
แอร์นะ เครื่องปรับอากาศหรือ
น้ำเงินมันดีสุด
รีเลย์พัดลมระบายความร้อน นะของหม้อน้ำพวกนี้มันล้วนแล้วแต่ ต้องไปผ่านตัวทรานซิสเตอร์สั่งไฟสั่งกาวแล้วแต่วงจร
อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องของ ทรานซิสเตอร์ ดีเสียเนี่ยเราต้องเช็คเป็นนะ
มันขึ้น
ต้องหาขาเป็นนะหาขาหาแบบ
แต่อันอื่นไม่ขึ้น จริงๆมันต้อง
พื้นบ้านก็หาแบบนี้นะถ้าหาแบบง่ายๆก็พิมพ์เบอร์ของทรานซิสเตอร์นะครับ
จริงๆมันต้อง
อย่าง
อ่าเหลือง
ที่บอร์ดนะที่บอร์ดเราเนี่ย
อ่ะพี่วาง
เหลืองขึ้นขาไม่ขึ้น
<coughs> มันจะเป็น ผมจะยกตัวอย่างให้ก็ได้นะครับ มันมีสองตัว บี ดี เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ด หรือ B อ่า บี ดี นะ ไม่ใช่มี X นะ บี ดี เก้าศูนย์เจ็ด บี ดี เก้าศูนย์แปด นะ เราก็พิมพ์คำว่า บี ดี เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ตามด้วยทรานซิสเตอร์นะ search หาใน Google พอเรา search หาใน Google มันก็จะได้ไฟล์ภาพ นะออกมาว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะเป็นชนิดอะไร นะขา C ไป E ทนไฟได้กี่โวลต์ทนไฟได้กี่แอมป์ นะขา B ใช้ไฟกี่โวลต์มา trig มาถึงจะทำงานนะ ก็ไม่ได้ยากนะครับนะซ่อมกล่องคุณถ้ามีเบอร์ทรานซิสเตอร์นี้เราพิมพ์หาได้เลยนะ แต่วันนี้ กำลังให้ เพื่อนๆที่มาเรียนนะ หากันนะแบบง่ายๆก่อนก็คือให้รู้หลักการหาก่อนว่ามัน trig แล้ว C กับ E มันต่อกันจริงไหมมันต่อกันมันจะเป็นยังไง นะทำไมต้องเอาไฟบวกไปสั่งทำไมต้องเอาไฟลบไปสั่งเขาจะเห็นภาพได้ชัดเจนนะ
คอหน้ามัน
ถ้าเห็นภาพได้ชัดเจนมันก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังกำลังหากันอยู่นะ
ผมเห็นว่า
ซึ่งทรานซิสเตอร์ก็มีทรานซิสเตอร์ก็ใช้หลักการนั่นแหละข้อหนึ่งนั่นแหละนะครับจับ ใช้มัลติมิเตอร์จับขาใดขาหนึ่งเป็นหลักแล้ววัดเทียบสองขาที่เหลือ
ขึ้น
เข็มขึ้นสองครั้งเท่ากัน จะได้ขา B
ขึ้นขึ้น
มันขึ้น
ตอนนี้มันได้ไหม wisit ได้ขาใดบ้างยัง
ตอนนี้ จับ จับแล้ว ขาเนี่ยครับเป็นขากลาง แต่ว่ามิเตอร์ขึ้นไม่เท่ากันครับอาจารย์
ต้องหาให้มันขึ้นเท่ากันตามคอนเซ็ปต์
แต่แต่ว่าพอจับอีกขาอื่นอะ มิเตอร์ไม่ขึ้นเลย
เออก็ไล่ไปเรื่อยๆก็ยัง
ลองลองไล่ครบแล้วมันมันไม่ไม่ได้เท่ากันนะครับ
อ่าถ้าไม่ได้เท่ากันแสดงว่าตัวที่ขาหักนั้นนะอาจเขาไปลองต่อไฟมาแล้วระเบิดไปแล้วหรือเปล่า
อ๋ออาจจะเสีย
ใช่ไหม
เพราะว่ามันมันเข็มมันไม่ขึ้นเลยครับ
ลองหยิบตัวใหม่ในถุงมาสักตัวดิ ตัวใหม่เลยนะในถุงที่ไม่ต่อขา เห็นไหม ที่ลอยๆของใหม่อ่ะ ใหม่ที่ยังไม่ใช้งานเปิดซิงเอามามาก่อนเพราะไอ้พวกนั้นมันเป็นของที่ใช้แล้วนะของใช้แล้วมันก็ มีทั้ง ทำให้มันระเบิดทำให้มันไหม้แล้วแต่นะ เพราะหลังจากเราหาวงจรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะต้องไปต่อตาม วงจรที่เราคิด
อันนี้นะอาจารย์
อ่าดูเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์
ไม่อีกตัวนึงเนี่ย
หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ
สิ่งสี่ห้าไม่เอา แกะแกะในถุงนะถุงสามตัวนะ
คูณสามตัว
เอาช่วยกันแกะดิช่วยกันแกะดิ
อืม
มันมีสองถุงแบ่งกันคนละถุงก็ได้แล้ว เอามาตัวหนึ่งนะมาลอง test มาลองหาดูหลังจาก test ได้รู้หลักการแล้วเดี๋ยวจะให้ต่ออุปกรณ์นะ จะได้รู้เรื่องว่าเออมันทำงานจริงแบบไหนยังไงมันจ่ายไฟจ่ายกาวเป็นยังไงพอเห็นภาพแล้วเราร้องอ๋อแล้วแสดงว่าเรารู้เรื่องแล้ว
มี
ครับ
สองศูนย์สองห้า
ได้มามั้งยัง
อาจารย์นี้หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหมูหมดเลยอ่ะทุกตัวเลยเหรอ
นี่เก้าศูนย์แปดนี่ไง
เออเอาเก้าศูนย์แปดมาลองเลย
เก้าศูนย์แปด
ไอ้ตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าเป็นทรานซิสเตอร์ใช้กับหัวฉีดมัน จะเก็บไว้เป็นตัวอย่างก่อน
อ่ะพี่
เราก็เอามาลองเล่นลองวัดหาดูนะ เพราะฉะนั้นถ้า ผู้ชมท่านใดอยากจะลองเล่นก็ไปลองไปซื้อมาดูครับแล้วก็มาลองเล่นดู ลองวัดดูแล้วก็จะเข้าใจของทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทดสอบและลองเล่นด้วยตัวเราเอง แล้วจะทำให้เรา
ที่
เห็นภาพแล้วก็ทำให้เราเข้าใจได้ นะมันต้องลองที่ของจริงนะ อันนี้ก็ถ้าเรารู้แบบนี้ก็สามารถที่จะไปซ่อมกล่อง อี ซี ยู ได้นะครับ อีกล่อง อี ซี ยู ก็มีไว้ซ่อมได้ทุกอย่างทุกใบทุกเรื่องนะมันมีตัวที่ทำได้ก็ทำได้ตัวทำไม่ได้มันก็มีนะครับ
ขึ้นข้างเดียวอ่ะพี่พี่แยกไปตรงกลาง
ก็
ที่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะ
ไอ้นั่นพี่ เอ็นพี เอ็น
ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่
พี่กลับไปพี่ กลับไปนี่
นะสั้นๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือถ้าอยากจะเรียนนะ
ไม่ขึ้น
ก็ตามมาเรียนได้นะครับนะ หรือ อยากจะสอบถามข้อมูลก็เบอร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่งสี่ศูนย์สามหกเก้าอาจารย์
มัน
wisit boonsom นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ